ครับสวัสดีนานาครับ นี้พามา หมายบึงนะฮะเป็นบึงร้างนะฮะ ลองตีกันดู จะมีตัวไหม ผ่านๆครับ บึงนี่น้ำไม่เยอะแล้วนะครับ ข้างหลังเสียงกัดแน่นมาก บึงข้างหลังนี่ตีไม่ได้นะ มันเป็นบ่อที่เขาปล่อยปลาอยู่นะครับ จะมีอยู่สองสามบ่อตรง ด้านด้านหลังเรากับด้านข้างขวานะฮะ ผมเคยคุยกับเจ้าของบ่อเขา เขาจะมีอยู่สองสามบ่อเหมือนกันที่ว่าปล่อยปลาอีกที่เหลือนี่ก็คือว่าเป็นน้ำธรรมชาตินะ เข้ามาตกในที่ของเขาก็ต้อง กล่าวกันหน่อยครับ ลงไปดูริมด้านล่างครับ เสียงข้างหลังกัดนี่โอ้โหเสียงแน่นๆเลยนะสองเที่ยวแล้วนะครับ จะอดใจไม่อยู่นะฮะ เรามาตกข้างล่างกันดีกว่า ดูบริเวณนี้ก่อน ลองตีกันดู ลองเปลี่ยนเหยื่อเป็นกบยางดูนะฮะ เพิ่มเสียงเคาะเข้าไปน่าจะเร้าใจ เพราะริมๆเนี่ยเป็น พวกกอสวะนะฮะ เป็นพวกผักบุ้งนะ ขึ้นริมๆซึ่งเป็นจุดที่ผมเดาเอานะฮะว่ามีปลาแอบซ่อนอยู่นะตามริมตลิ่งนะครับ น้ำค่อนข้างตื้นมากแล้วด้วย ลองดูจุดไกลๆกันบ้าง เนี่ยมุมเนี้ย ลูกปลาเล็กขึ้นเยอะเลย น่ามีตัวนะ เป็นจุดที่ น่าจะเป็นจุดที่ระบายน้ำออก น่าจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดของบึงนะฮะ เดี๋ยวลองตีดูสักสิบไม้ครับ ถ้ามีตัวนี้ก็ต้องออกมากัดแน่ อือหือโดนแล้วครับ กะไว้แล้วครับว่าต้องมี นะ ไซส์ดีด้วยครับ นี่เลย ขอ gripper หน่อย นี่ฮะ ไซส์งามๆเลยนะ เดาไว้ไม่มีผิดนะครับ จุดที่มีลูกปลาเยอะๆเนี่ย มักจะมีนักล่านะ ที่มารอกัดลูกปลานะครับ ปากเต็มคำครับตัวนี้ โอ้โห ดึงไม่ออก เนี่ยยังมีขึ้นอีกหลายตัวนะผมว่านะ ผมขอ เอาเบ็ดออกจากปากปลาตัวนี้ก่อน โอเค อือหือ เนี่ยครับ อยากให้ดูอะไร ว่าผมเจออะไรนะ ที่อยู่ในปากปลานะฮะ เห็นไหมครับ งูนะฮะ โอ้โห ลูกงูไซส์เล็กๆเนี่ย มันยังกินเลย โอเค เดี๋ยวเก็บปลาครับ แล้วต่อกันนะฮะ โอเค ต่อครับ ผมว่าน่าจะมีอีก สวยๆนะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีด้านขวามือเราจะ เหมือนดันดันน้ำใสเหมือนกัน ได้สองไม้นะเอาเลย อือหือ มีตัวตามมากัดอีกแล้วนะครับ กัดไม่โดน เหยื่อผมกำลังจะขึ้นฝั่งนะ ลองย้ำดูครับ จัดระเบียบเหยื่อนิดนึงครับ ติดกับเถาผักบุ้งนะฮะผมดึงขึ้นมาก็กระเด็นขึ้นมาเลย ใหม่ ย้ำตัวที่สองกัน ช่วงหน้าฝนเนี่ยผมก็ได้ไปหลายตัวนะฮะแต่ว่าผมว่าน้ำมันเยอะไป ตอนนี้ปลาเริ่มมารวมตัวแล้ว หายไปเลย ย้ำอีกที เหมือนมีตัวรอบนอกนะฮะ สักไม้ครับ หาจุดอื่นกัน เนี่ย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 ดันน้ำอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ ไม่รู้ปลาอะไร โอเค เงียบ กลับมาซ้ำที่เดิมอีกนิดนึง ถ้าไม่มีตัวเดี๋ยวหามุมใหม่ครับ ลองดูตรงนี้สักสามสี่ไม้ครับ ที่จุดที่ลูกปลาขึ้นเยอะๆเนี่ย เมื่อกี้ก็มีวิ่งไล่กัดอยู่นะครับ สบายครับ โอเคสำหรับจุดนี้นี่ ได้ไปแค่แต้มเดียว เดี๋ยวหาจุดใหม่นะครับ